ครับ ครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับเช่นเคยก็วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับอยู่ที่สวนของคุณสุรินทร์นะฮะนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะตัวนี้อายุไม่เท่าไหร่นะครับอายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณสุรินทร์
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน ท่านผู้ชมดูนะครับห้าเดือนผ่านไป ความสูงนี่เอาจริงแล้วก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรครึ่งนะฮะเกือบสามเมตรด้วยซ้ำตัวนี้ปลูกมาเนี่ยความสูงเท่าไหร่ครับตอนที่ปลูก
ห้าสิบเซนครับประมาณ
ประมาณห้าสิบเซนรุ่นนี้ได้ไหมฮะ
ใช่อ่าได้ครับ
ประมาณห้าสิบเซนนะครับท่านผู้ชมห้าเดือนผ่านไปก็โอ้โหโตสักประมาณเดือนเดือนละฟุตได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณเดือนละฟุตเลยนะฮะเดือนละสามสิบสี่สิบเซนได้เลย
ครับห้าสิบก็ถึง
คือการเจริญเติบโตนี่ถือว่าเร็วมากนะครับเร็วมากเพราะว่าพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่เคยปลูกอะไรมาก่อนฮะตรงนี้
สวนยางครับ
เป็นสวนยางเก่า
ครับ
แล้วเรียบร้อยก็ล้มยางเลย
ใช่
ล้มการล้มยางนี่คือมันหมดอายุใช่ไหมฮะหรือยังไง
ใช่ครับหมดอายุ
มันหมดอายุก็เลยพอเวลาล้มปาล์มเออล้มยางพาราไปปุ๊บเนี่ยเราก็หาพืชชนิดอื่น
อ่าใช่ครับ
แล้วคราวนี้ท่านรู้จักไม้ฮวงหัวลี่ได้ยังไงครับ
พอดีทีมงานอ่าไปซ่อมรถแล้วก็แนะนำมาครับ
อ๋อมีคนแนะนำนะฮะ
ใช่ใช่
อันนี้ขออนุญาตแนะนำคุณปริญญานะครับคุณปริญญา
ครับผม
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมผมปริญญาชูชาตินะครับ ซึ่งดูแลอยู่จังหวัดตรังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามหรือโทรศูนย์หกสองสองแปดหกห้าเก้าห้าได้นะครับ
ครับคุณปริญญานี่ก็คือตัวแทนนะฮะตัวแทนของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ซึ่งไม่ใช่ตัวแทนที่ขายต้นกล้าอย่างเดียวนะครับเป็นตัวแทนที่ดูแลเกษตรกรด้วยปลูกแล้วก็ต้องกลับมาดูแลแบบนี้นะครับดูแลว่าวิธีการปลูกถูกต้องนะฮะถูกต้องไหมการเจริญเติบโตได้ตามมาตรฐานไหมแล้วถ้าเกิดปัญหาอะไรทำยังไงที่มันจะโตได้ตามมาตรฐานเพราะว่าไม้ชนิดนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้ไม่มีไม้ชนิดไหนนะครับที่ให้ผลตอบแทนเยอะขนาดนี้นะฮะไร่ละเป็นล้านบาทเนี่ยใช้เวลาแค่สิบปีนะครับต้นหนึ่งเนี่ยมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นหลักหมื่นต้นกล้าเนี่ยราคาหลักร้อยอ่ะพูดง่ายๆต้นกล้าราคาหลักร้อยนะครับไม่เท่าไหร่ประมาณร้อยนิดๆอ่าราคาหลักร้อยแล้วมีใบรับประกันสายพันธุ์ถูกต้องตามกฎหมายทุกต้นส่งออกได้ทุกต้น แล้วปลูกไปแล้วเนี่ยหลักร้อยกลายเป็นหลักหมื่นนะฮะถ้าลงทุนหลักหมื่นก็กลายเป็นหลักล้านนะครับบอกเกษตรกรทางบ้านเลยนะครับว่าเราปลูกพืชผลทางการเกษตร ทุกอย่างของประเทศไทยที่ปลูกกันมาเนี่ยสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับถ้าเราปลูกไปประสบความสำเร็จทุกอย่างแหละปลูกยังไงก็ปลูกได้แต่ว่าปลูกไปแล้วขายที่ไหนราคาเท่าไหร่ นะฮะอันนี้นี่คือส่วนสำคัญปลูกยางพารามาแล้วนะครับปลูกปาล์มน้ำมันมาแล้วเราลองปลูกมาทุกอย่างแล้ว ทางภาคอีสานก็ปลูกอ้อยก็ปลูกมาแล้ว ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกอะไรเขาก็หันมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เยอะมากนะฮะทางนู้นทางภาคเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับปลูกข้าวโพดมาปลูกไปปลูกมาสิบปีผ่านมาก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> ปลูกสิบปีที่แล้วพอสิบปีนี้อ่ะมันก็ยังเหมือนเดิมแล้วถ้าปลูกไปอีกสิบปีข้างหน้ามันก็คงจะต้องเหมือนเดิมแน่นอนกับที่เราเคยอยู่มาสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นหาตัวใหม่ๆที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงดีกว่าครับ สินค้าทางการเกษตรสุดท้ายตายที่ตลาดคำนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากก็คือว่าถ้าเราเริ่มจากของแพงเอาของแพงมาปลูกยังไงมันก็แพงแน่นอนนะฮะมูลค่าเพิ่มอันนี้ต้นละหมื่นเนี่ยหมายถึงว่านี่คือราคาขั้นต่ำนะฮะขั้นต่ำแต่ว่ามันไม่ใช่ราคานี้สมมุติว่า ราคาที่ขายณเวลานั้นๆสมมติว่าตัดขายเนี่ยในอีกสิบปีข้างหน้าราคาอยู่ที่ สองหมื่น ก็ซื้อ สองหมื่น ต่อต้นนะฮะต่อต้นแต่คราวนี้ทั้งสวนเนี่ยมันก็เป็นเงินมหาศาลอันนี้กี่ต้นครับที่ปลูกไป
สอง
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบต้นก็ขั้นต่ำเลยเนี่ยประมาณสองล้านห้านะครับสองล้านห้าแต่ว่าถ้าราคาจริงในท้องตลาดราคาจริงอยู่ที่ หมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น ก็ซื้อตามนั้นนะครับแล้วบวกลบคูณหารไปก็หลายล้านอยู่นะ หลายล้านบาทอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้อยากถามคุณสุรินทร์นะฮะว่ามันปลูกยากไหมฮะ
ปลูกไม่ยากครับตัวนี้ปลูกรักษาให้ ขึ้นเร็วโตเร็ว
ที่ ที่ปลูกมานี่คือรักษาง่าย
ครับผม
โตเร็วขึ้นเร็ววิธีการใส่ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
ใช่ สิบห้าวันหยอดครั้งครับผม
อ๋อสิบห้าวันหยอดครั้งไอ้ที่เห็นนี่คือปุ๋ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ใช้ปุ๋ยสูตรไหนฮะ
สิบห้าสิบห้าอันนี้
อ๋อสิบห้าสิบห้าสิบห้าระวังนะฮะท่านผู้ชมเราไปดูหลายๆสวนละสวนไหนที่ให้ปุ๋ยยูเรียนะครับให้ปุ๋ยยูเรียเขาเกิดอาการบ้าใบหมายถึงไอ้ตัวแรกสูงๆหรือปุ๋ยน้ำตาลปุ๋ยน้ำตาลเนี่ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ก็ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ดีแล้วก็สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ดีเพราะว่ามันเป็นไนโตรเจนสูงเกินไปตัวแรกนะฮะตัวแรกมันสูงเกินมันจะบำรุงเฉพาะใบเขาเรียกว่าอาการบ้าใบบ้าใบนี่คือใบข้างบนออกเยอะมากแล้วมันหนัก
อืม
คราวนี้ต้นมันโน้มลงน้ำหนักมันเยอะเวลาฝนตกนะฮะคุณจะเห็นชัดเจนเลยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำหนักมันเกาะที่ใบเยอะมากใบ
อ่า
น้ำหนักของน้ำฝนน่ะแต่ถ้าสมมติคุณให้ปุ๋ยสูตรเสมอมันจะบำรุงใบลำต้นแล้วก็ราก สรุปแล้วทั้ง ทุกส่วนเนี่ยลำต้นมันจะขยายออก
อ่าใช่
นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของวิชาการพวกนี้นะครับจำเป็นสำคัญมากฝากคุณปริญญาดูแลด้วยนะครับ
ครับผมได้ครับ
ก็โดยรวมนะครับที่ดูไปในในสวนเนี่ยห้าเดือนผ่านมานี่ถือว่าสวย
สวยครับ
นะฮะถือว่าสวยงาม
จริงๆนะครับทุกสวนที่รับต้นกล้าจากหงมู่จากผมไปเนี่ย ผมได้แนะนำวิธีการปลูกนะครับวิแนะนำวิธีการดูแลแต่บางสวนเขาก็
ครับ
เหมือนกับว่าดื้อ <laughs> หรือว่า <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเรา
ก็มีบ้างครับ ไม่ไม่เป็นไรครับอ่าถามว่ามันโตไหมมันโตนะ
ครับโตโตครับโต แต่เราก็ช่วยกันจนถึงวันขุดขายอย่างที่คุณโต้งบอกนะครับช่วยกันดูแลนะครับอยากให้คุณโต้งแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยขั้นตอนต่อไปครับ
ครับผม ครับ วิธีการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องนะฮะถูกต้องเลยเอางี้ดีกว่าครับคุณคุณปริญญาดีกว่าเพราะว่า
ครับ ครับ
จากนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปจังหวัดอื่นแล้วคราวนี้คุณปริญญาดูแลเกษตรกรที่นี่เลยนะวิธี
ได้ครับ
ได้ครับ
การใส่ปุ๋ยให้อยากให้คุณคุณปริญญาอธิบาย
ที่ได้รับ ที่ได้รับข้อมูลมานะครับจากคุณโต้งนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยขั้นตอนต่อไปนะครับที่ที่เราทำให้ถูกหลักนะครับแล้วก็แปลงตัวอย่างที่ที่ทำมาแล้วก็ได้ผล ลำต้นโตเร็วมากนะครับก็ มีการเจาะนะครับ เจาะหลุมนะครับใช้สว่านอ่าอกนิ้วนะครับ เจาะเจาะหลุมให้ลึกสี่หลุมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาเอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่เข้าไปนะครับสักกำมือ ใส่เข้าไปแต่ละหลุม แล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์หยอดไปให้เต็มหลุม นะครับ คือเดือนอาปีหนึ่งเราใส่สัก สองครั้งนะครับ ครั้งที่สองเราก็ไม่ต้องเจาะดูดูว่าหลุมมันมันยุบลงไหมถ้ายุบไปเราก็เพิ่มเติมไปนะครับ นี่คือวิธีการที่ถูกต้องที่คุณโต้งแนะนำมาเมื่อวานนะครับผมคือมันลำต้นมันใหญ่นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ ที่ดูในคลิปที่คุณโต้งไปเจาะให้ดูนะครับสองเม็ดอ่าสองปีกว่านะครับ มีแก่นเรียบร้อยนะครับผม ครับ
ครับวิธีการนี้ที่เราแนะนำนะครับเมื่อกี้คุณปริยาบอกถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของทำไมถึงต้องทำแบบนั้น เพราะว่าเราพิสูจน์แล้วนะครับพิสูจน์แล้วก็คือมันมีสวนที่ทำขอยกตัวอย่างนะครับอขอเอ่ยชื่อนะฮะท่านผู้พันสุรพลเป็นคนทำสูตรนี้เลยตั้งแต่แรกมาเราเราไปดูสวนของท่าน สามปีเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้ว สามปีห้านิ้วมันรุ่นนี้นะครับ
อืม ใช่
คือมันใหญ่มากคราวนี้เราก็เลยถามว่าท่านมีสูตรเคล็ดลับยังไงช่วยเกษตรกรทีบอกเกษตรกรมาที พอผมไปแนะนำเกษตรกรท่านอื่นรู้ไหมครับว่า อ่าสี่นิ้วกันทั้งนั้นเลยเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วกันทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ถ้าทำสูตรนี้ก็คือหลักการง่ายๆก็คือนะครับพืชชนิดนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นพืชที่รากมันลึกรากมันลงลึกมันลงลึกมากเวลาเราให้ปุ๋ยโรยธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้กินลงไปร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะได้กินแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเวลาฝนตกทางภาคใต้เนาะเวลาฝนตกตกทีสามวันต่อกัน
อืม ใช่
สามวันต่อกันคืออ่าเวลาฝนตกมาปุ๋ยมันจะละลายมาในน้ำฝนเรียบร้อยมันก็ลอยไปกับน้ำฝนนะฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือหญ้ากินหมด
ใช่
หญ้าหญ้ามันระบบรากมันตื้นมันอยู่ตรงนี้คราวนี้การที่เราให้ปุ๋ยแบบนั้นนะฮะบอกเลยว่าต้นฮวงหัวลี่เราได้กินแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แต่ถ้าสมมุติเราเจาะหลุมเราเจาะหลุมลงไปไม่มีทางที่จะไม่ได้กิน พูดง่ายๆว่ามันจะกลับกัน ต้นไม้เราจะได้กิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างอื่นมาแย่งนี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียชะล้างไปนะฮะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลับกันเพราะฉะนั้นต้นมันก็เลยโตกว่าปกติไม่เกี่ยวกับว่าดินคุณจะเป็นยังไงดินดีหรือดินไม่ดีเราทดสอบมาเรียบร้อยนะครับดินดีหรือดินไม่ดีก็แล้วแต่มันกินปุ๋ยมันไปเลยฮะ
อืม
โตอย่างรวดเร็ว <coughs> ถ้าทำตามวิธีนี้นะครับบอกเลยว่าต้นนี้นะครับอีกสามปีข้างหน้าผมจะขออนุญาตมาเจาะแก่น สามปีข้างหน้าเข้าแก่นแน่นอนแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางบอกเลย สี่ถึงห้า นิ้วอันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทางบ้านนะครับว่าวิธีการนี้ถ้าเราลองถูกลองผิดเองนะครับบอกเลยว่า มันอาจจะสามปีผ่านไปท่านปลูกอาจจะได้สองนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วต้นแค่นี้นะครับเพราะว่า ถามว่ามันเหมือนกับยางพาราไหมไม่เหมือนเหมือนกับปาล์มไหมไม่เหมือนเพราะมันเป็นพืชชนิดใหม่ที่เรายังไม่ค่อยรู้จักนะฮะตัวนี้
อืม
มันนิสัยของเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาปลูกประสบความสำเร็จในเมืองไทยแล้วแบบนี้ทำตามคนที่เขามีประสบการณ์เนาะ
ครับผม
ที่แนะนำมาก็ทดลองดูนะครับท่านผู้ชมทางบ้านที่ลองฟังดูนะฮะก็ลองเอาไปปรับใช้ในส่วนของท่านนะครับที่ท่านทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอถามนิดนึงครับ
ครับผม
ระยะ เจาะหลุมกี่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 เม็ดกี่เซนนะ
อ่าตัวนี้ห่างจากลำต้นมาห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนครับ
นะครับห่างจากลำต้นมาห้าสิบเซนตรงนี้แล้วก็เจาะเส้นผ่าศูนย์กลางของหลุมคือหกนิ้ว
อ่า อืม
ก็คือใช้ไอ้เครื่องเครื่องที่ขุดหลุมปลูกอ่ะ
อ่าใช่แต่
เครื่องขุดหลุมปลูกประมาณสามพันห้า
ต้นต้นหนึ่งกี่กี่หลุมได้ครับ
สี่หลุมครับผมสี่หลุมเอามุมไหนก็ได้
สี่หลุมนะ อ่าครับ
ขอให้สี่หลุมแต่ว่าต้องห่างจากต้นห้าสิบเซน
อ๋อ
นะครับอันนี้คือหลักการ
ครับ
ใหญ่ๆแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าถ้าเป็นภาษาฝรั่งหน่อยก็เขาเรียกว่าให้กินแบบบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ก็คืออยากกินเมื่อไหร่รากมันจะออกมากินเองนะฮะ
โอเค อ๋อครับ
คือจริงๆแล้วเป็นการประหยัดปุ๋ยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ปีหนึ่งใส่สองครั้ง
อืม
ครับแต่ก็ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าใส่แต่ไอ้ปุ๋ยสูตร สิบห้า
เราเจาะ
สิบห้า สิบห้าเนี่ย
เราเจาะลงไปกี่เซนได้ห้าสิบ
สี่สิบครับสี่สิบเซนประมาณสี่สิบเซนนะฮะไม่ต้องลึกมากนะห้าสิบเซนนี่มันลึกไปนะฮะสี่สิบเซนนี่พอดีพอดีเพราะว่ารากมันก็อยู่ประมาณสี่สิบเซน
เออ
นะครับรากรากของตัวเนี้ยนะ
อ่า
แต่ถ้าสี่สิบเซนถ้าเราไม่ขุดลงไปข้างบนเนี่ยเหนือมาเนี่ยมีแต่รากหญ้าทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
หญ้ากินทั้งนั้นเลยนะฮะนี่คือปัญหานะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่สวนสวนของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเราไปดูแต่ละที่เนี่ย หญ้าสวยงามมาก <laughs> ให้ปุ๋ยไปหญ้ากินหมด นะฮะนี่คือปัญหาอ่าแล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับกับท่านคุณสุรินทร์ที่ปลูกที่นี่นะมั่นใจว่าทำไมบริษัทหงมู่ถึงต้องมาดูวันนี้
ครับ
เพราะว่าบอกอยากอยากจะบอกท่านว่า ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดท่านไม่ต้องห่วงเรื่องว่าบริษัทจะมา หลอกขายต้นกล้าขายต้นกล้าเสร็จเรียบร้อยปิดบริษัทนี้ ถ้าจะหลอกขายต้นกล้าปิดบริษัทนี้ไม่ต้องมานะครับเปลืองค่าน้ำมัน ที่มาวันนี้คือเราอยากจะมาดูให้เกษตรกรปลูกและประสบความสำเร็จนะครับที่มาเนี่ยนะทุกคนก็มาจากส่วนกลางเลยนะมาจากกรุงเทพเลยมันเราไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยไปดูเลยคุณปริญญาอยู่ตรงนี้
ครับผม
คุณก็คุณสุรินทร์จะมั่นใจได้เลยว่ายังมีตัวแทนอยู่ตรงนี้ถึงถึงพวกผมจะไปแล้วก็ยังเหลือ
ครับ
คุณปริญญามีเบอร์โทรมีอะไรกันเรียบร้อย
ครับ มีครับผม
มีเรียบร้อยครับโทร
โอเคครับ
มีครับ
ประสาน
เราดูแลกันไปจนถึงขั้นขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกแล้วก็ เอารถตู้คอนเทนเนอร์มาจอดตรงเนี้ยเอาไม้ขึ้นนะชั่งกิโลคิดตังค์ให้อย่างเดียวพอจ่ายตังค์ให้อย่างเดียวพอนะฮะแล้วราคาจริงก็ราคาตามท้องตลาดจริงนะเวลานั้นซึ่งบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยนะมั่นคงมากไม่ต้องห่วงตอนนี้เรามีบริษัทหงมู่ไชน่าเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับเป็นเครือข่ายเดียวกันแต่ว่าจดทะเบียนที่ประเทศจีนเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า คนจีนจะซื้อไหมคนจีนก็คือคนเรานั่นแหละ นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้เราเราเดินทางไปเป็นทีมเขาเรียกว่าทำงานเป็นทีม ถ้าไม่ทำงานเป็นทีมต่างคนต่างทำคุณสุรินทร์ก็ไม่รู้ว่าจะส่งไปจีนยังไง คนจีนมันจะโกงหรือเปล่ามันหลายอย่างนะฮะแล้วก็หงมู่ก็ไม่มีปัญญาที่จะไปปลูกเป็นล้านล้านต้นล้านล้านไร่ไม่มีทางนะครับแต่เราช่วยกันแบบนี้นะธุรกิจมันจะไปด้วยกันนะครับแล้วคุณปัญญาก็มาดูแลเกษตรกรตรงนี้ก็จะมีส่วนส่วนแบ่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือแต่ละคนก็ต้องได้ด้วยกันนะมันไม่มีใครทำงานฟรีแต่ถ้ามันได้อย่างอย่างคุ้มค่าทุกคนนะครับแต่ส่วนใหญ่เงินส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่เข้ามาถึงคุณสุรินทร์เข้ามาถึงเกษตรกรเพราะเกษตรกรเป็นเจ้าของพื้นที่
ครับผม
เป็นคนปลูกเหนื่อยนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับวันนี้
ครับ
ขอบคุณคุณสุรินทร์ที่กรุณาให้ข้อมูลเรานะครับให้ข้อมูล
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ให้กำลังใจนะครับสวยงามมากมารอบหน้าหวังว่าให้มันเหมือนสวนยางเลยอย่างนี้เลย นี่สวนยางตรงข้ามเรานะครับสวนยางตรงข้ามหรือด้านข้างเนี่ย
ครับ
อันนี้นะครับถ้าเป็นไม้ฮวงหัวลี่ป่านนี้รวยไปแล้ว สิบปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
สิบปีที่แล้วเราไม่รู้จัก
ใช่
ถ้าเรารู้จักเมื่อสิบปีที่แล้วนะป่านนี้รวยแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่ครับ เออ
เนี่ยไร่ละล้านบาทนี่ก็โอ้โหถ้าสิบไร่ก็สิบล้านน่ะ
ครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณปริญญานะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการกับเรา
ครับ ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวเรายังอยู่ที่
อำเภอเมือง
จังหวัดตรังอำเภอเมืองเราเราไม่ไปต่างอำเภอใช่ไหม
ครับผม ไม่ไปครับเรายังอยู่อยู่ครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับสวนนี้ก็อยู่ที่หมู่ห้านะครับตำบลนาบินหลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ละแวกนี้นะครับสนใจนะครับอยากมาเรียนรู้มาที่ที่สวนของอ่าชื่อเล่นคุณนุชนะครับ
โอเค
รุด
อ่าน้องนุชซึ่งเป็นเจ้าของนะครับ มาสอบถามมาดูแลได้นะครับมามาเรียนรู้ได้ที่แปลงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่อยู่ละแวกในตำบลนาบิหลานะครับ
เบอร์โทรอีกครั้งครับ
เบอร์โทรผมนะครับศูนย์หกสอง สองแปดหก ห้าห้าเก้าห้าครับผม
ครับสำหรับวันนี้งั้นขอบคุณคุณปริญญานะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมเรายังอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับแล้วช่วงบ่ายก็จะอยู่ที่ต่างอำเภอบ้างนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ